สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เอาแล้วไง น่าตกใจคู่นี้ แยกห้องนอนกันแล้ว สุนารี ราชสีมากับวาวเตอร์เผยสาเหตุตัดสินใจแยกห้องนอนกัน เรียกได้ว่าเป็นคู่รักต่างวัยที่น่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังสุนารี ราชสีมาและสามีฝรั่งตาน้ำข้าว วาวเตอร์ โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่เรื่อยๆผ่านโซเชียล พากันดูแลน้องสุนัขหลายตัวที่บ้านสุดอบอุ่น แต่มีเรื่องหนึ่งที่หลายคนอยากรู้ว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไร ทำไมพวกเขาถึงต้องแยกห้องนอนกัน พร้อมย้อนเล่าความฝันแปลกที่ทำให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สองกว่า หนึ่งล้านสี่แสนบาทผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่มีเบนซ์พรชิตาและอาจารย์เป็นหนึ่งเป็นพิธีกรดำเนินรายการ โดยทั้งคู่ควงแขนเผยถึงประเด็นนี้ผ่านรายการคุยแซ่บโชว์บอกว่าแยกห้องนอนกันจริงๆ เพราะมันมีช่วงหนึ่งแยกนอนจริงๆ เป็นช่วงที่เราวัยทองกลัวสามี เหม็นสามี เหมือนตอนเราแพ้ท้องก็จะมีอาการแบบนั้น แต่ต้องตัวเรานิดนึงก็กลัว ไม่รู้จะบอกเขายังไงแต่ก็กลัวเขาจะเครียด เลยตัดสินใจบอกเขา เขาก็เข้าใจและเขาพยายามช่วยกันไปหาหมอดูแล ที่สามารถให้เราดีขึ้นได้ ซึ่งแยกกันไม่ถึงสามปี แต่เรื่องไม่ตกถึงท้องอ่ะสามปี ถามวาวเตอร์รู้สึกยังไงบ้าง ก็เข้าใจเขา ถูกลอตเตอรี่ หนึ่งจุดสี่ ล้าน สุนารีฝันว่าหิวเข้าบ้าน ซื้อบ้านเลขที่ไป ชี้ไป แปดร้อยสามสิบ ใบ ตอนแรกคิดว่าไม่ถูก เพราะพอลอตเตอรี่ออก แล้วเย็นๆเขาจะส่งข้อความมาก็ทำงานต่อ เช้าก็มีเงินโอนเข้ามา เราตกใจว่าเงินอะไรเลยกดเข้าไปดูในแอป เราดีใจมาก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ